ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะ วันนี้ผมจะตึงที่หนึ่งให้ได้นะ ถ้าเกิดไม่ได้ผมจะเอาแป้งโปะหน้ากันเลยนะครับ ลุย
I picked up the pace and they ate. Dust bang bang in the sky and the fire is alive. Let's go.
โอ้โห
Right, I got my leg up on opponents and my foot up on their necks.
โอ้โหมีแต่คน ตึงอ่ะ
That's how I learn my stepping stones is.
โอ้ แป้งแตกแน่นอน
Right, so much heart it's hard to hold it in. Drama to my own beat, play me at your own risk. Living at my own speed, faster than my own whip. Triple on the dash, I'm just going through the motions.
แป้งหน้า
Always had an itching feeling I'm the one chosen. And the best pick, take your shot, I ain't posing. My game plan says take my chances.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาแล้ว ตรงไหนดีครับท่านผู้ชม ลงหอดูดาวกัน ไปลงหอดูดาว ไม่รู้จะตึงเยอะหรือเปล่านะ น่าจะดุเดือด มีคนบอกว่ามีคนไหม ไม่มีนะ มีแต่ชิบะบินได้นะครับ มีว่ะ เฮ้ย ตึงซะด้วย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีปืนก่อนผมว่ะ ผมต้องหลบซ่อนก่อนนะท่านผู้ชม อ้อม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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงผมอะอุ้ย เฮ้ย อย่าดิ คนมันจะตายนะเฮ้ย โห เริ่มมาตายเลยอะ โอ้ จบเลย โอ้ มันใช้โปรอะครับ อู้ -43 โอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้ เซ็ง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  ไม่เป็นไรนะครับ อย่านับ อย่านับเลยนะครับ อันนี้ไม่นับ ไม่นับ ไม่นับ นับไม่ได้นะครับ นับไม่ได้ อันนี้ต้องเล่นใหม่ กี่นาทีแล้วมั้ยเนี่ย โอ้ พระเจ้าจอร์จ วันนี้ต้องหาที่ลงดีๆนะ พอดีกี้นี้มีคนใช้โปรอ่ะ เออ
Stepping stones is right. So much heart, it's hard to hold it in. Drumming to my own beat. Play me at your own risk. Living at my own speed, faster than my own whip.
นี่
Triple on the dash, I'm just going through the motions. Always had an itch and feeling I'm the one chosen.
โหอยู่แล้วอยู่ แล้ว
And the best pick, take your shot, I ain't posing. My game plan says take my chances, keep my mind on track while I race my
ก็ผมมันตึงอะครับ ตึงกว่าอายุโอเคอีกอะ อันนั้นมันมั่วครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ตึงกว่าใครอีกด้วย ลงนี่เลยละกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่พูดมาก ลงเลยละกันนะครับ เดี๋ยวคนดูด่า อู้พระเจ้าจอร์จทำไมมันโล่งจังวะ เฮ้ยไม่โล่งแล้วไม่โล่งไม่โล่ง สอยบนนี้แม่งแหละ โอ้โหแล้วตกผิดทาง โอ้ยนอนอ หัวแตกนะครับ เฮ้ยแป๊บโอ้โหหาทางขึ้นไม่ได้ โอ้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 เกือกเซมหาเซนะครับ นี่เก็บกระเป๋าสองไปก่อนเฮ้ยเหมือนมีคนอยู่บนนี้นะ เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะไม่ใช่ไม่เห็น ไอหมวกกันน็อก 5,000 ปี ทำไรอ่ะวัยรุ่น ทำไรวัยรุ่นทำไร โอ้ลูกกระสุนจะหมดแล้วนะวัยรุ่นใจเย็นก่อนนะวัยรุ่นเอาของก่อนวัยรุ่น จะเล่นนะวัยรุ่นเอ้ยวัยรุ่น เอาของมันจอก ไอ้ของกระจอก โอ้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  ก็มาจับ นี่มันมีปืนลูกซองยิงว่ะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เราต้องหนีไหมครับ ปืนยังไม่พร้อม เฮ้ยเราต้องลูกผู้ชายดิ ต้องลูกผู้ชายใช่ไหม เออ บวกเลยดีไหม เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆใช่ไหม เฮ้ยมันลงมาแล้ว อู้ลงมาเฮ้อบวกกันเลยทีเดียวมา จะถอยก่อนนะครับ แต่ผมก็จะพยายามหาทางที่จะไปบวก กับมัน ทำเพื่อใคร ซ้ำ วายแตกหนึ่งสวยพี่สวยอัดตัว ลูกสองลูกสองครับ โอ้ โอ้มากา แตกสองแล้วว่ะเอออย่าฟับของก่อน โอ้คลิปนี้ล่อไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เหรียญเหรียญเหรียญเดี๋ยวจะเอาเป็นแลกลูกซอง สกาสกาสกาก็เฟี้ยวได้ ตูตูตู ไอ้ลูกตู้ไอ้ลูกตู้ลูกตู้ลูกตู้ เหรียญเหรียญเหรียญ เหรียญเหรียญเหรียญ เหรียญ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  เหรียญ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  เหรียญ เหรียญ ซื้อกระเป๋าก่อน กระเป๋าขาดไม่ได้เฮ้ยซื้อได้แล้ว ซื้อได้แล้วเออนั่นแหละ นะ โอ้โคตรเฟี้ยวหล่อเท่หล่อท่อ โอ้ ไปไปไปตอนนี้พร้อมแล้วนะเราพร้อม พร้อมโคตรเลยอะ ก็มาดิครับเดี๋ยวจะยิงให้หัวแตกอะ แบบที่เราตายเลยอะครับ ใครตายรู้ไหมใครตายรู้ไหมครับมันตายนะ มันตายไม่ใช่ผมตาย อยู่ไหนอยู่ไหนหายไปไหนหมด หายไปไหนหมดอะหายไปไหนหมด ยิงให้ปืนพังเลยครับ สลิงสลิงตึงกองนะสลิงสลิงตึงกอง เราจะไปอีกมตินะครับที่ประยุทธ์ยังไม่ลาออก พวกสีฟ้าน่าจะตึงอะ ตึงเปล่า ไม่มีคนเลย อยากโดน อยากโดน อยากโดนยิงอะ ตรงหัวเลยครับ อยากโดนยิงตรงหัว สวยที่อัพเกาะ สุดปืนลูกตอง อยู่ในมาเขตบิมาซากินะครับ น่าจะโล่งเหมือนเดิม โล่งโล่งโล่ง โล่งจริงๆนะครับ โล่งจริงๆ ทำไมมันโล่งอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่พีคนะครับ คนน่าจะมีอยู่ อย่าเพิ่ง มันมีคนแล้วทำไมไม่บอกพี่บ่าวเอ้ย วัยรุ่นทำไรอ่ะ วัยรุ่นทำไรวัยรุ่นทำไร วัยรุ่นทำไร ทำอุปกรณ์ไม่ได้นะไอ้สาว อุปกรณ์ยาไอ้อ่ะ บาดเดียวเฟี้ยวฟ้าว ใช้ปืนอะไรมันเนี่ยมันอ่ะ โอ้โห MP อย่างเดียวเลย เดี๋ยววางกับระเบิดก่อนนะ เดี๋ยวเอาซ่อนด้วยกับระเบิด ประมาณตรงนี้ ปิด ใครมาแตกแน่นอน ลูกกระสุนสกาหมดจะไม่มีแล้วนะท่านผู้ชม อัพเกาะ อัพเกาะ เราจะได้เกาะสี่ ผู้บ่าว ผู้บ่าว เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปหาผู้บ่าวนะครับ ผู้บ่าว ผู้บ่าว เฮ้ย จำ โอ้ ลืมว่ามีกับระเบิดอ่ะ แบบนะ ไปหาผู้บ่าวก่อน
เห็น อะไร
ไปหาผู้บ่าวนะครับ ผู้บ่าว ไอ้บ่าว
จะใส่อันนี้ให้ ฟังอ่ะจะเอาไหม แล้วแต่นะ เรียนไปก่อน เดี๋ยวว่างจะทำให้ เราก็ว่างเอาก็ได้
คนที่มันเงียบจริงๆ เงียบจริงๆโอ้โหจะมาเงียบอย่างนี้ ที่หนึ่งและตอนเนี้ย ไม่ที่หนึ่งก็เอาแป้งโปะหน้า จะเอาแป้งโปะหน้า แต่ไงผมก็ได้ที่หนึ่งอยู่นะเพราะผมมัน เก่งอะ number one อะตัว number one ไปยูเคยัง แพ้ผมเลยนะ แบบ อายุเคเดินมาครั้งนึงหัวแตก มีคนไหมนอมีคนไหม เราไปหอนาฬิกากันนะครับว่าจะมีคนหรือเปล่า ถ้ามีนะครับผมจะยิงให้หัวแตกหมดอ่ะ เฮ้ยทำไมมัน50 50 50 50 50นี่ประมาณนี้ มีคนครับจังหวะนี้ อยากกินลูกกระสุนไหมแม่นาง เหมือนแม่นางน่าจะฟาร์มของอยู่นะครับแม่นาง กำลังไปหาอุ้ยแม่นางเห็นครับแม่นางเห็นอู้เกือบแตกครับ รอแหละครับถอยสิครับ แต่เราจะยิงแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้างหลัง สิ่งที่ดีที่สุดก็คือถอย หรือว่าหนีนะครับ ใส่เกียร์หมามาก่อนอย่างแรก เฮ้ยมันคนติดโดนกับระเบิดผมอะโดนไป165ทำลายวัยรุ่น ทำลายวัยรุ่น วาย อุ้ย ทำไมมันเจ็บจังอะ เฮ้ย มันมีคนคอยซุ่มผมเปล่าครับ เฮ้ย ทุกคนท่านผู้ชม เฮ้ย มันใช้ปืนอะไรครับท่านผู้ชม ถ้าผมหนีผมจะตายไหมครับ ทึบ ยาผมหมดอะ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ ผมต้องหนีนะ ถ้าผมไม่หนีผมก็ตาย เพราะว่ายาไม่มี ใส่เกียร์หมาก่อนเลยนะครับ เกียร์หมามีต้องมีนะ ยาไม่มีก็หนี ตอนนี้เกียร์หมาสำคัญสุด โอเอเคมาโอ เจ๋ว เอเคข้างๆ damage ค่อนข้างที่จะดีกว่าสกานะครับ อุ้ยยามันมีน้อยจังวะ ฮะ ตัว sniper สกิดครั้งเดียวแตก ยา อย่าทำให้ข้าตายเลย ข้าจะโดนแป้งโปะหน้า ข้าต้องได้ที่หนึ่ง ยาต้องมี ไม่มีไม่ได้ น่าจะเป็นยาครับ เหมือนว่าจะเป็นยาครับ ลุ้นลุ้น เฮ้ย เอ็มมือ sniper อย่าเพิ่งมานะ ตึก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  ได้ ได้ยาแล้วครับ โอ้โห มันเรื่องใหญ่นะครับเนี่ย ได้ยาหนึ่งกล่อง ผมมันกดโชคดี number one อู้ยายา โอ้พระเจ้าจอร์จ ไม่น่าจะมีคนนะตรงนี้ ตรงนี้มีคนนะครับ เอาเป็นว่าผมจะพยายามหาจังหวะเพื่อจะไปยิงมัน หายแล้วครับชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้โห ท่านผู้ชม มันแตกอะครับ โอ้ผมแตกจบเลย ยังไม่ทันปั๊มยาเลยครับ ตอนนี้ปั๊มยาได้แค่1กล่อง แรงเพิ่มไหมครับ เพิ่ม30โอ้63เยอะอยู่ เยอะอยู่นะ ต่อไปก็ต้อง เอาแป้งโปะหน้า จบเลย เดี๋ยวรอดูนะครับ จะเอาแป้งโปะหน้า